ไปดู 10 อันดับของค่ามลพิษเข้มข้นที่สุดอยู่ที่ จังหวัดภาคเหนือทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับประเทศไทยมากที่สุดในช่วง 9 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะแม่ฮ่องสอนค่าฝุ่นรายชั่วโมงเนี่ยสูงนะคะ133 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรรองลงมาคือที่จังหวัดลำพูน128 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะลำปางก็เกิน100เหมือนกัน110 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเชียงใหม่107เชียงราย106พะเยา102แพร่98น่านก็95นะคะสุโขทัย92ที่ดูจะต่ำที่สุดในกลุ่ม10อันดับก็คือที่จังหวัดตากแต่คุณผู้ชมก็80กว่าเกือบ90ค่ะในรอบ24ชั่วโมงที่ผ่านมาน่าสนใจนะคะข้อมูลล่าสุดที่ดิฉันได้รับมาจากกองทัพภาคที่3รายงานเมื่อช่วง 7 นาฬิกาที่ผ่านมาคืนที่ผ่านมาค่ะภาคเหนือเนี่ยมีจุดความร้อนที่เกิดขึ้นในประเทศถึง475จุดมากที่สุดอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่118จุดนะคะรองลงมาคือแม่ฮ่องสอนและจังหวัดลำปางก็มากกว่า80จุดค่ะคำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นกับในพื้นที่นะคะคุณบรรณรสบัวคลี่จากสภาลมหายใจภาคเหนือก็หยิบเอาปฏิทินล้านนาฉบับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาตั้งข้อสังเกตค่ะที่วงไว้เป็นสีขาวๆค่ะคุณบรรณรสบอกว่าถ้าในช่วงคืนวันที่10ที่คนล้านนาเรียกกันว่าวันไหม้ก็คือเมื่อคืนนี้ถ้าพบว่าเผากันมากก็แสดงว่าเรื่องความเชื่อดั้งเดิมยังคงมีผลต่อทัศนคติและการตัดสินใจว่าจะเผาหรือไม่เผานะคะในรายละเอียดดิฉันขอไม่โฟกัสลงไปค่ะแต่ทีนี้เนี่ย เมื่อคืนนี้ตี 3ค่ะปภ.แม่ฮ่องสอนได้รับแจ้งว่ามีไฟลุกลามเข้าที่วัดพระธาตุปางหมูคุณผู้ชมไฟเนี่ยโหมหนักมากนะคะกว่าที่จะคุมสถานการณ์กันได้ก็ล่วงเลยมาตี 5กว่าๆภาพไฟป่าในอำเภอปายก็ยังถูกส่งต่อกันมากในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะเป็นไฟใหญ่หน้ากว้างลุกลามด้านตะวันตกของประเทศอย่างน่ากังวลนะคะ ปัญหาไฟลามเนี่ยยังทำให้ต้องติดตามในเขตอุทยานแห่งชาติแม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะ ที่ดิฉันหยิบมาเล่าก็เพราะว่าแม่ปิงเนี่ยปีนี้เขาทำมาตรการเอาไว้ดีนะคะแทบจะไม่พบจุดความร้อนในพื้นที่เลยล่ะเพียงแต่ว่า ความเสี่ยงคือไฟจากแม่พริกค่ะจากลำปางกำลังข้ามเขตเข้าไปทำให้ถึงแม้ในพื้นที่จะจัดการตัวเองได้ดีขนาดไหนก็ตามแต่ความเสี่ยงที่ไฟนอกจะเข้ามาทำให้เกิดไฟแปลงใหญ่ในเขตแม่ปิงมันยังมีอยู่ค่ะ โดยรวมแล้วไทยมีจุดความร้อนมากกว่า 1,270 จุดค่ะคุณผู้ชมเกือบ 90% ยังอยู่ในเขตป่าอนุรักษ์และป่าสงวน แต่ในจุดความร้อนที่มากที่สุดตามการรายงานของจิสด้าเมื่อวานนี้อยู่ที่เมียนมานะคะ 5,300 กว่าจุด ลาว 485 จุดค่ะ นั่นหมายถึงว่าไทยเองก็ต้องเตรียมมาตรการรับมือฝุ่นที่จะมากับแรงลมด้วยค่ะ ตรวจสอบช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ จากคลิปนี้ค่ะวินดี้รายงานนะคะว่ากระแสลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดนำเอาความชื้นจากอ่าวไทยขึ้นมาค่ะ แต่ความเร็วลมอ่อนนะคะ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ก็จะถือว่าเป็นเกณฑ์ลมอ่อน ผลที่ตามมาก็คือว่าคุณผู้ชมคงจะเห็นจุดความร้อนที่บริเวณด้านบนนะคะ ทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทย นั่นคือกลุ่มไฟใหญ่ในเมียนมาค่ะ นั่นทำให้ภาคเหนือภาคอีสาน ซึ่งก็จะมีจุดความร้อนจากบริเวณด้านล่างขวามือของคุณผู้ชมก็คือไฟจากแถวแถวลาว แถวกัมพูชาเนี่ยนะคะ มันก็เลยทำให้การระบายอากาศของเราเนี่ยยังไม่ดีสักเท่าไหร่ค่ะ ปัญหาไฟป่ากับฝุ่นเนี่ยถูกบรรจุอยู่ในรายงานของสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์ค่ะ รายงานข้อมูลในช่วงไตรมาส 4 ของปีที่แล้วออกมาว่าฝุ่นกำลังทำให้จำนวนผู้ป่วยของไทยจากปัญหามลพิษทางอากาศสูงถึง 10 ล้าน5แสนคนค่ะ ตัวเลขนี้น่าตกใจนะคะ เพราะว่าเพิ่มขึ้นมา 3.6% ด้วยกัน ส่วนใหญ่เนี่ยป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจค่ะ อย่างคนเชียงใหม่เนี่ยเรื่องของทางเดินหัวใจอุดกั้นเนี่ยเป็นปัญหาหลักๆเลยนะคะ ปัญหาผิวหนังอักเสบตาอักเสบพบมากที่สุดในกลุ่มคนในพื้นที่ภาคเหนือ รองลงมาก็คือภาคอีสานค่ะ และเมื่อเราพิจารณาจากรายโรคและรายจังหวัดนะคะ จะพบว่าในปี 2566 ค่ะ โรคหลอดลมอักเสบเรื้อรังเพิ่มมากเกือบจะ 40% นะคะ มากที่สุดอยู่ในนครราชสีมา รองลงมาค่ะคุณผู้ชม มะเร็งปอด เพิ่มขึ้นร้อยละ 19.7 ก็เกือบ 20% โดยเฉพาะกับพื้นที่กรุงเทพมหานคร ที่น่าตกใจนะคะ ช่วงระยะเวลาสั้นๆ ที่ยังไม่ใช่พีคของฤดูฝุ่นในภาคเหนือค่ะ 1 มกราคมถึง 13 กุมภาพันธ์ มีผู้ป่วยจากมลพิษทางอากาศแล้วมากกว่า 900,000 ราย มากที่สุดอาศัยอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือคำแนะนำจากสภาพัฒน์ก็คือจะต้องแก้ไขปัญหาร่วมกัน ระหว่างรัฐเอกชนและประชาชน เพื่อลดการสร้างฝุ่นจากต้นตอและเหตุปัจจัยต่างๆ แต่จากจุดความร้อนที่เกิดขึ้น เชื่อว่าคุณผู้ชมฟังมาถึงตอนนี้คงจะมีคำถามว่า อ้าว แล้วจะแก้กันยังไงดีนะคะ เพราะมีทั้งวอลลุ่มฝุ่นก็ทำกันมาโดยตลอด ส่วนที่กำลังทุกภาคพื้นเพื่อดับไฟก็เห็นภาพของอาสาที่ต้องไปทิ้งชีวิตอยู่ในสนามไฟในทุกๆวันนี้ก็ยังคงมีอยู่ ให้ผู้ว่าเป็น CEO สั่งการแบบศูนย์รวมก็ทำแล้ว ปิดป่าไม่ให้เข้าไปเผาก็ทำแล้ว แต่ยังกดสถานการณ์ให้เป็นไปตามภาพที่อยากจะเห็นไม่ได้ค่ะ เมื่อวานนี้มีการหารือที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โฟกัสกันไปที่กลไกความร่วมมือชายแดน ที่ยังคงเป็นอีกหนึ่งหวังว่าจะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ได้ค่ะ
ที่จริงท่านรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็มีสั่งการกำชับในการทำงาน อย่างเข้มข้นตลอดเวลาแล้วเพียงแต่ว่าในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย การสื่อสารกับ ภาค สังคมเนี่ยอาจจะน้อยไปนิดนึงในการที่ชี้แจงว่าที่จริงแล้วเราก็ทำทุกมาตรการอย่างเข้มข้นนะครับแล้วก็ตัวเลขที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นบางจุดนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่เราเป็นห่วงสุดก็คือ เรียกว่า หมอกควันข้ามแดนนะครับซึ่งเราเห็นตัวเลขแล้วว่าจุดฮอตสปอตของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยสูงมากนะครับแล้วก็ประกอบกับลมที่พัดเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ ในพื้นที่ที่เป็นภูมิประเทศของภาคเหนือเนี่ย17 จังหวัดเป็นแอ่งกระทะโดยเฉพาะเชียงใหม่เนี่ยเป็นแอ่งกระทะทำให้สถานการณ์เนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าจะมีความรุนแรงนะครับแต่เราก็ได้พูดคุยกับทุกส่วนราชการนะครับว่า หลังจากที่ท่านนายกได้กรุณา ให้งบกลางนะครับนะงบกลางกับทางกระทรวงทรัพย์2หน่วยคือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมป่าไม้เนี่ย ท่านรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์เนี่ยท่านก็ กำชับนะครับที่กำชับวันนี้ประชุมกำชับว่าในแต่ละหน่วยเนี่ยต้องไปเร่งจัดการในการที่ตั้งจุดสกัดซะโดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่15เนี่ยครับเป็นต้นไปเนี่ยในการที่จะเข้าไปในพื้นที่ทุกจุดนะครับที่เป็นจุดที่มีความเสี่ยง